ดูไว้นิ่งไว้
ยิงไว้ สามยังปล่อยยากนะเนี่ย
หายใจเข้าแมวเข้าแมว
ไม่ยอมกันพี่พัด
กรรมการขมิบก้นไว้ อีก แม่เก่งหน้าดูไว้
ครับ
เก่งยิ่งกว่าเรือเดิมพันอีก
ไม่ยอมกันครับไม่ยอมกัน
หายใจ
เพชรพายแก้วก็ไม่ยอมลุงเจริญก็ไม่ยอมศักดิ์ศรีพอๆกันครับคู่นี้
พอดีลูกเจริญหัวเป็นอีก ถ้าตั้งลำอย่างนี้เดี๋ยววิ่งเข้าลิงออก หมด เอาละครับเมื่อกรรมการเห็นว่าเรือมันพร้อมแล้วปล่อยได้ก็ต้องปล่อยครับปล่อยได้ก็ต้องปล่อยแต่ว่าปล่อยออกมาใครจะได้เปรียบเสียเปรียบกันอีกเรื่องหนึ่งขณะนี้อยู่ตามสายตาลูกเจริญแล้วการตะวันเบนจริงเบนจริงเบนเริ่มจะเสียบท้ายเบนเพื่อตั้งลำแล้วก็หันกลับมาตั้งลำเรือได้เมื่อตั้งลำเรือได้จะแซงได้หรือไม่ในเมื่อเพชรพายแก้วข้าข่าวว่าฝีพายอันจะการจะกันมันลือเรื่องโมเลยครับส่งมาจากสิงห์บุรีอินบุรีว่าแล้วพายพายแก้วเพชรพายแก้วสลับไปพายกระชาก
ได้หรือไม่ได้กอดคอเสมอนะไม่รู้รุ่งเจริญนาคราชเหลือจากทัพหมันบอกว่าถ้าประเภทสามไม่พายยอมใครไม่ได้แน่แล้วกอดคอจะตีเสมอแต่ว่าเพชรพายแก้วไม่กอดคอเว้ยพายแก้วยังพายแรงแรงอยู่พายแก้วมาเรื่อยๆรุ่งเจริญก็กอดตามมาเสียท้ายแล้วรุ่งเจริญเสียท้ายพายแก้วพายหนีแล้วจ้า
เอาละครับระยะแบบนี้ยังไม่น่าจะไว้วางใจสักเท่าไหร่ครับลงน้ำแดงครับเพชรพายแก้ว แก้วลูกผันหน้าคอนและแอบแต่ก็ลงมาลูกเจริญลูกเจริญจะแซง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 โอ้โห
ปลดเกียร์ว่างก่อนให้เพชรพายแก้วไหลเข้าเส้นชัย
ไม่ทันนะ
ผลการตัดสินร่องน้ำแดงครับเพชรพายแก้วเป็นฝ่ายชนะ
ก็ไปรอ พบผู้ชนะระหว่าง